สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะเที่ยวชมศิลปะขอม เช่นปราสาทต่างๆ ในประเทศไทยเราก็มีอยู่หลายที่ ต่างก็มีปราสาทสวยๆ น่าชมอยู่ไม่น้อยเลย คลิปนี้ผมจะพาไปชมกันสักที่หนึ่งก่อนครับ ชื่อเสียงอาจจะเป็นรองเขาสักหน่อย แต่ว่าความสวยนั้นไม่น้อยหน้าหรอกครับ ปราสาทนี้อยู่ห่างจากปราสาทพนมรุ้งไม่เกิน 10 กิโลเมตรเอง นั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำครับ อยู่ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นี่เอง แต่ก่อนจะถึงปราสาทเมืองต่ำเราก็ขับรถไม่ต้องเร็วนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายจราจรเข้มเหลือเกิน เผลอพลาดทำผิดก็โดนปรับกันเป็นพันเป็นหมื่น ระหว่างทางผมแวะซื้อข้าวกล่องติดรถไปด้วย กะไว้แล้วว่าจะแวะไปนั่งกินมื้อเที่ยง ท่ามกลางต้นไม้เขียวๆ ไปนั่งฟังเสียงน้ำตกปางสีดา ไปรับความเย็นสดชื่นจากละอองไอน้ำ สูดกลิ่นธรรมชาติป่าเขา ไปเติมเต็มการท่องเที่ยวของทริปนี้อีกสักแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวจึงมีอยู่พอสมควร จะเสียดายอยู่หน่อยก็ตรงที่ไปไม่ตรงกับช่วงผีเสื้อมากๆ และอาจเป็นช่วงเที่ยงวัน พวกผีเสื้อต่างๆ พากันไปพักนอนแล้วก็เป็นไปได้ จึงเจอพวกเขาไม่กี่ตัวเองครับ ออกจากอุทยานปางสีดา ก็เดินทางกันต่อแบบไม่เร่งรีบเหมือนเดิม ลดความเสี่ยงการทำผิดกฎจราจร ไม่อยากเปลืองเนื้อเปลืองตัว เปลืองตังค์มันไม่คุ้มกับการเร่งรีบ เอาเงินที่อาจต้องเสียค่าปรับไปจ่ายเป็นค่าที่พักดีกว่า ระหว่างทางก็แวะช็อป แวะชิมของกินเล่น แวะซื้อโน่นนี่ แวะซื้อมะขามป้อมติดรถไว้สักถุง เพราะความเปรี้ยวของมะขามป้อม ช่วยลดความง่วงได้ดีจริงๆ ผมหยิบกินแทบตลอดเส้นทาง มันช่วยเพิ่มสมรรถภาพการใช้รถได้ในระดับดีเลยทีเดียว ไปกันต่ออีกอึดใจหนึ่ง แวะชมอุทยานแห่งชาติตาพระยา แวะไปพักคน ไปพักรถ เข้าห้องน้ำห้องท่ากันสักครู่ใหญ่ๆ แล้วค่อยไปกันต่อ อุทยานตาพระยาวันที่ผมไปไม่สามารถเข้าไปเที่ยวในเขตป่าลึกๆได้ เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าช้างลงมาหากิน จึงไม่อนุญาตให้เข้าไป ทำได้ก็แค่ชมบริเวณใกล้ๆศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแค่นั้นเอง ครับออกจากอุทยานแห่งชาติตาพระยาผ่านช่องตะโก มุ่งหน้าสู่อำเภอโนนดินแดง แต่ผมก็แวะเข้าที่พักก่อนจะถึง มาถึงตรงนี้ถ้าจะไปต่อ แล้วไปหาที่พักเอาแถวแถวใกล้ปราสาทก็ทำได้ครับ แต่อย่างที่ว่าแหละครับ ขับรถแบบเรื่อยๆชิวๆความเร็วก็ประมาณกำลังดี จึงแวะพักดีกว่า บรรยากาศของที่พักก็ตามภาพที่เอามาฝากเพื่อนๆนี่แหละ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้สนใจ ราคาค่าที่พักก็ไม่แพง แต่เรื่องอาหารต้องไปหาเอาที่อื่นนะครับ ซึ่งก็มีรีสอร์ทอยู่เยื้องๆไปทางโนนดินแดง ห่างรีสอร์ทนี่สัก 300-400 เมตร มีอาหารขายแถมตรงนั้นเป็นที่พักด้วย ก็เลือกเอาได้เลยว่าจะพักที่ไหนดีกว่ากัน อาหารเขาก็อร่อยเลยครับ เช้าขึ้นมาลองแวะไปดูแถวแถวเขื่อนลำนางรองว่าจะพอมีอาหารเช้าบ้างไหม แต่ผิดหวังเพราะที่นี่เปิดช้ามาก เขาเน้นขายกันช่วงเที่ยงช่วงเย็น ในเขตตัวเมืองโนนดินแดงนั่นแหละมีแน่นอน ใกล้ๆกับเขื่อนลำนางรอง ถ้าใครสนใจแวะปราสาทหนองหงส์ก็ไม่ไกลแล้วนะครับ น่าจะไม่เกิน1 กิโลเมตร แต่เพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะแวะจึงไม่มีภาพมาฝาก ผมจะมุ่งหน้าไปปราสาทเมืองต่ำเลย เพื่อเหลือเวลาเย็นๆไว้นั่งชิวๆดูเน็ตดูภาพที่ห้องพักได้บ้าง จึงผ่านจุดนี้ไป ไม่นานจากนั้นชั่วโมงกว่าๆก็ถึงปราสาทเมืองต่ำแล้วครับ ปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู เป็นศิลปะของโบราณ มีลักษณะเป็นกลุ่มปราสาทอิฐ5 องค์ วางตัวอยู่บนเนินดินที่สูงกว่าระดับท้องนาประมาณสัก2 เมตร ตั้งอยู่ที่บ้านโคกเมือง ตำบล จระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ในสมัยล่าอาณานิคมมีการสำรวจร่องรอยของศาสนสถานโดยนักสำรวจและนักวิชาการชาวฝรั่งเศส ศาสนสถานที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของชื่อปราสาทเมืองต่ำปรากฏอยู่ในรายงานการสำรวจในปีพ.ศ. 2444 และปี 2450 ให้ข้อมูลเกี่ยวกับชื่อบ้านนามเมืองว่าชื่อเมืองต่ำซึ่งอาจจะเป็นการกำหนดเรียกชื่อโดยเปรียบเทียบเอากับสภาพที่ตั้งที่แตกต่างกันกับปราสาทพนมรุ้งซึ่งอยู่บนยอดเขาก็เป็นได้ เมืองต่ำเป็นชื่อที่น่าแปลกเพราะมีชื่อเรียกเป็นไทยๆทั้งๆที่ตั้งอยู่ในละแวกหมู่บ้านส่วนใหญ่ที่มีชื่อเป็นเขมรถ้าใครสงสัยที่ไปที่มาของชื่อคงต้องสืบสาวราวเรื่องอารยธรรมโบราณกันต่อไปนั่นแหละนะ ปราสาทเมืองต่ำรูปแบบก็คล้ายคลึงกับปราสาทอื่นๆคือประกอบไปด้วยกลุ่มปราสาทระเบียงคดสระน้ำกำแพงปราสาทนี้สร้างด้วยอิฐมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแถวหน้าจะมีปราสาทอยู่3องค์เรียงกันเป็นแนวเหนือไปใต้ส่วนแถวหลังมีอยู่2องค์องค์ทางเหนือแถวหน้ามีสลักรูปพระศิวะนางปาวตีและโคนันทิแถวหลังเป็นรูปบุคคลแต่ไม่ชัดว่าเป็นรูปใครส่วนองค์ทางใต้แถวหน้าเป็นรูปบุคคลและก็ไม่ชัดเหมือนกันว่าเป็นใครส่วนแถวหลังเป็นรูปพระพรหมทรงหงส์ หรือพระวรุณระเบียงคดชั้นในล้อมรอบกลุ่มปราสาททั้ง5องค์สร้างไว้เพียงบางส่วนผนังยังไม่เสร็จเป็นระบบของระเบียงคดแบบแคบๆด้านนอกเป็นผนังตันมีเปิดช่องหน้าต่างจำนวนมากหน้าหันเข้าหาลานโล่งด้านในตรงกลางของระเบียงคดทั้ง4ด้านเป็นที่ตั้งของโคปุระมีเพียง3ด้านที่สร้างเสร็จแล้วคือด้านตะวันออกทิศเหนือและทิศใต้ส่วนด้านที่4เพิ่งจะเริ่มลงมือคือยังไม่เสร็จสระน้ำภายในระเบียงคดชั้นในถูกล้อมรอบด้วยสระน้ำรูปมุมฉากกว้างประมาณ15เมตรเว้นช่วงกลางของแต่ละด้านด้วยทางเดินกว้าง10เมตรที่เข้าสู่โคปุระชั้นในทำให้แบ่งเป็นสระอยู่ตรงมุม4สระขอบสระชั้นบนทำด้วยศิลาทรายเป็นรูปลำตัวนาคส่วนหัวยื่นออกหรือหันเข้าสู่ส่วนมุมกำแพงแก้วชั้นนอกเป็นกำแพงศิลาแลงที่มีการประดับส่วนกำแพงสูงประมาณร่วมๆ4เมตรล้อมรอบด้วยกลุ่มอาคารภายในเป็นผนังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงส่วนกลางแต่ละด้าน เป็นที่ตั้งของโคปุระขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างด้วยศิลาทราย มีประตูทางเข้าอยู่3ประตู ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เสียดายว่าตอนผมไปเขา จะ จัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้การถ่ายภาพ จะเก็บรายละเอียดให้มากก็ รู้สึกว่ามันจะ ติดโน่นติดนี่มามากมายเลยเลือกเอาเท่าที่พอถ่ายได้ไม่เกะกะวัสดุที่เขาเอามาตั้งเอามาวางไว้ ก็มีภาพมาฝากกันเท่านี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ